มาลองกันอีกร้านกับ ชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่นนะ เป็นเหมือนจะคาเฟ่เปิดใหม่เล็กๆ เคยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อนที่อ้ายเคยมานั่งนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น MatchaTeaHouse MatchaTeaHouse แล้วนะ เปิดหรือเปล่า น่าจะเปิดแล้วนะ ตกใจ ตกใจอะไรเล็กน้อย อ๋อ มีสั่งฝั่งนี้ แล้วก็ มีที่นั่งเยอะ เฮ้ย ไปนั่งฝั่ง ไปนั่งฝั่งนู้นได้ค่ะ เหมือนจะเคยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่ากลายเป็นร้านกาแฟไปแล้ว <chuckles> มีชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้ว โตโตโร่ <chuckles> โตโตโร่หรือเปล่า มีที่นั่งหลายโซน เดี๋ยวไปสั่งน้ำก่อนเนาะ จะมีคนอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเราให้เขาออกมาก่อนดีกว่า <chuckles> ตกใจอะไรรู้หรือเปล่า ตกใจ ตกใจเสียงการลักน้ำ ตรงนี้ก็น่ารัก น่ารักเพราะมีตัวนี้ ไปสั่งกาแฟกันดีกว่า เฮ้ย ไปสั่งชาเขียวกันดีกว่า เลื่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมนูทางนี้ก็ได้
ค่ะ มีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
อ่า
แบบเย็นๆไม่ใส่นมมีไหมเอ่ย
แบบเย็นไม่ใส่นมเป็นน้ำยูสุสดชื่นสดชื่นไหมคะ
ค่ะ ยูสุเหรอคะ
เป็นมัทฉะยูสุ
หวานน้อย
มัทฉะของเรามาจากคาโกชิมะเป็นเกรดนี้ค่ะ เซเลมาเนียลค่ะ
อืม
เป็นเกาะทางใต้ของญี่ปุ่นภาคใต้ค่ะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไปทางเอ่อ
ช่อดอกมะพร้าว
ช่อดอก
มีใช่ไหมคะเอาช่อดอกมะพร้าวแล้วกันค่ะ
มีค่ะ ได้ค่ะ
เฮ้ย น่ากิน น่ากินเลย เดี๋ยวจะออกไปนั่งข้างนอกนะ ลองกินไหม อืม ไปนั่งข้างนอกดีกว่า จ้า น่ารักแฮะ แค่อยากได้รูปตรงนี้ อยากได้รูปตรงนี้ จะถ่ายยังไง <chuckles> น่ารักมาก อาจจะได้เห็นแน่ในมุมที่มองไม่เห็น มุมไหนจะเห็นได้ได้บ้าง เรียบร้อยไหม ไม่มาเพียบด้วย อืม อันนี้คือ มัทฉะช่อดอกมะพร้าว ต้องคนนะ คนก็คือหวานพอดีเลย ถ้าไม่คนช่อดอกมะพร้าวก็จะหวานนิดนึง เพราะเดี๋ยวนี้จะกินหวานน้อยมาก อื้อหือ มัทฉะดีเลยนะเนี่ย อืม อากาศร้อนๆก็แวะมาจิบน้ำคาเฟ่เปิดใหม่สไตล์ญี่ปุ่นนะ อุ๊ย ปลา สไตล์ญี่ปุ่นบรรยากาศวัดไทย มีปลาด้วยเดี๋ยวปลาจะกระโดดขึ้นมาเมื่อกี้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวเดินไปดูปลากัน อืม มัทฉะกับช่อดอกมะพร้าวก็เข้ากันเหมือนกันนะ มันจะหอมอ่อนๆ หอมอ่อนๆ หอมมัทฉะด้วยนิดนึง แล้วก็หอม หอมมัทฉะด้วย แล้วก็หอมมะพร้าวอ่อนๆ ไปดู ชวนไปดูปลา ชวนดูปลาแต่ไม่ ไม่ใช่ปลาแบบนี้ เป็นปลาแบบนี้ ด้านนู้นเป็นวัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่เจริญผล สงสัยปลาจะอายนะ เมื่อกี้โดดกันใหญ่เลย ทำไมเวลามาดูแล้วไม่มีหรอวะ <laughs> สงสัยปลาจะเขิน สงสัยปลาจะเขินนิดนึง แล้วก็จะมีโซนนี้ สามารถนั่งห้อยขาริมน้ำได้ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น น่ารักดีนะ เดี๋ยวใครจะมานะตรงนี้เป็นโคมไฟน่ารักไหม ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ น่ารักหมดได้ก็คือชอบหมดเลย <laughs> ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้จะถ่ายรูปได้ นี่แบบหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น ด้านนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นเหมือนกัน ดูตรงนี้ก็น่านั่ง เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ อยากให้ดูปลาแบบว่า ทุกคนไม่เห็นปลาเลย เย็นๆเปิดไฟแถวนี้ก็น่าจะสวยนะ ใช่ไหม แปลว่า แปลว่าสวยนะ ชอบตรงนี้ ถ่ายรูปก่อน เหมือนจะสวยเลย มีแสงตรงนี้ ตลกมาก เล่นคนเดียวเก่งไหม ก็เล่นคนเดียวสนุกอยู่คนเดียว ตอนแรกร้อนนะ ตอนนี้เริ่มไม่ร้อนละ อันนี้เปิดใหม่จริงๆ เขาบอกว่าเพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้เอง น่ารักไหม กลับดีกว่า จ้า นี่ก็คือคาเฟ่เปิดใหม่ชื่ออะไรนะ คาวะ เอาไว้มาใหม่ได้ไม่ไกลมากนะ มาง่ายด้วยที่จอดรถเยอะมาก จบทริปวันนี้ แล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือคาเฟ่เปิดใหม่ในซอยพันท้าย เปิดใหม่ล่าสุด เพิ่งเปิดไม่กี่วันนี้เอง เผื่อใครจะตามมา ชาเขียวคุณภาพดีเลยนะ กินแล้วรู้สึกถึงความสุขภาพดี <laughs> อร่อย รู้สึกว่าชาเขียวกับช่อดอกมะพร้าวใช่ไหม มันจะมีแบบกลิ่น กลิ่นดอกมะพร้าว กลิ่นมะพร้าวมะพร้าวนิดนิดอ่ะ เข้ากันมากเลยนะ อร่อยเนาะ <laughs> กินตั้งนาน เป็นไงล่ะ ผิดด้าน ไม่เป็นไร กินเองคนเดียว <laughs> อืม ดี เผื่อใครจะมาลองกินนะ อยากถ่ายสวยๆก็ถ่ายตอนที่ยังไม่คนนะ แล้วก็คนเวลาคนเข้ากันอร่อยมาก ฝากติดตามกันด้วยนะ กดติดตามแอ้บ้างนะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอ้ลงคลิปใหม่ๆนะ หาเจอกันง่าย เผื่อแอ้ไปไหนจะได้เจอกันง่ายๆนะ แอ้จะแบบมีที่แนะนำน่ารักน่ารักแบบเงียบสงบคนไม่ค่อยเยอะแบบนี้เป็นประจำ <laughs> จริงๆแล้วร้านเขาคนเยอะนะ แต่แอ้เลือกเวลาที่คนไม่เยอะเกือบทุกร้านแหละแอ้จะไป เอาไว้ครั้งหน้าจะไปเที่ยวไหนไว้เจอกันใหม่นะ